คำเตือนนะครับ โปรดกดหยุดคลิปก่อนรับชม ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เรา เฮ้ย ผิดอัน เราก็ยังอยู่กับ อี พี ที่สี่ อี พี เดิมนะครับ ในคลิปชุด forex ตอบคำถามนะครับ อี พี ที่สี่ นี้คือ อี พี การเรียนรู้การใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ บางส่วนนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ เป็น เป็นการ shortcut ของเวลาให้ได้เจอประสบการณ์นะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ตามมาตลอดนะครับ ให้ย้อนกลับไปอ่านคำเตือนด้วยนะครับ ทำไมผมอธิบายแบบ ไม่ละเอียดในบางคลิป หรือไม่มากมายนะครับ หัวข้อที่จะให้คน คนใหม่ได้ลองเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ ก็จะมีดังนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ไม่ให้คลิปมันยาวด้วยนะครับ ถ้าท่านไหนกดกดพอสแล้วก็ อ่านได้นะครับ หัวข้อไหนบ้างนะครับ ผมจะไม่ผมจะไม่แนะนำแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ ผมได้แนะนำ การใช้ เอ็ม ที โฟร์ บนคอมพิวเตอร์ไปละนะครับ บน Android ทั้งมือถือและแท็บเล็ตนะครับ ในใน part แท็บเล็ตอาจจะ เออเออหน่อยนะครับ แต่ที่จริงมันก็ใช้เหมือนมือถือนะครับ ลองไป adapt ใช้เอา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ไว้ใต้ใต้คลิป เกี่ยวกับ part การใช้งานนี้ทุกทุกแบบลองไปกดเข้าดูเนาะ แต่หลักๆนะครับ พื้นฐานมันจะอยู่ที่แน่นๆก็ก็ตรงที่ การใช้บนคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าท่านจะดู ดูการใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ ของ part ไหนใน ในในสองตัวที่มันเป็นบนมือถือหรือเป็นอุปกรณ์พกพาเนี่ยก็ก็ควรที่จะไปดูที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานไม่งั้นไม่ไม่รู้เรื่องนะครับ โอเค part นี้ผมก็จะมาแนะนำบน บนอุปกรณ์ iPhone iOS นะครับ แต่พื้นฐานที่ละเอียดละเอียดก็จะอยู่ใน ในบนคอม เอ็ม ที โฟร์ อยู่ดีนะครับ หลักการมันคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่หน้าตาไม่เหมือนกัน การส่งคำสั่งก็จะ ออก ออกต่างกันเป็นนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ๋อ ผมลืมไป อ้าว หลุดเหรอ เดี๋ยวผม ผมสะท้อนใหม่นะครับ ปึ้ง โอเค สะท้อนขึ้นมาใหม่ นะครับ หัวข้อ เนาะ แบบนี้ได้ไหม เอาเอาจะดับอีกละ แป๊บนะครับ แป๊บหนึ่งขยายใหญ่เนาะ จะได้เห็น นะครับ เห็นไหมเนี่ย ทำไม อ๋อ หายไปละ โอเค อันดับแรกนะครับ อันดับแรก เมื่อท่าน เข้าเครื่องมาแล้วนะครับ เมื่อท่านติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พาร์ทการติดตั้งนะครับ ผมก็ได้ ก็ได้แนะนำไปใน อี พี อื่นๆแล้วเนาะ ถ้าท่านไหนยังไม่ทราบก็ไปย้อนดูนะครับ การติดตั้งการ เปิดพอร์ตนะครับ ผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่นี่ครับ MetaTrader โฟร์ เลย นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ นี่ผมดูก่อน หัวข้อที่จะแนะนำ การล็อกอิน เออเออ เดี๋ยวผมแนะนำไปก่อนดีกว่า เนาะ ตรง ตรงหน้าจอแรกนี้นะครับ มันก็จะมีแถบด้านล่างนี้นะครับ แถบแรกก็คือ แถบราคา นะครับ ที่เขียนว่าราคาตรงนี้ก็จะมี Product สินค้าผลิตภัณฑ์ ให้เราเลือกนะครับ ตรงข้างบนนี้ถ้าท่านโหลดมาใหม่ของ iPhone มันก็จะมีพื้นฐานกับขั้นสูงแบบนี้นะครับ พื้นฐานนะครับ ตอนแรกท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นแค่ราคา Bid Ask แล้วก็ <coughs> เห็นแค่ ผลิตภัณฑ์ที่จะเทรด นะครับ แล้วถ้าเรากดไปที่ขั้นสูง แบบนี้นะครับ มันก็จะมีราคาของสเปดแล้วก็ ราคาโลไฮของของวันหรือเปล่าผมผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจเนาะไม่ใช่สาระเท่าไหร่ตอนนี้นะครับสำหรับคนใหม่นะครับ เครื่องหมายเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเข้าไปเนาะสามารถสามารถเพิ่มเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ถ้าเรากดบวกเข้าไปหรือถ้าถ้าท่านไหนจำได้นะครับ ก็ มาที่ค้นหานี้แล้วก็พิมพ์พิมพ์สัญลักษณ์ไป สมมุติว่า เป็น ที เอช บี ยู เอส ดี ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเราเคยใส่ไว้ละ ผมผมดูก่อนว่าผมไม่ได้ไม่ได้ใส่ อะไรบ้างเนาะ อะไรดี อ๋อ คู่รองกันแล้วกันนะครับ สมมุติว่า ตรงนี้ครับ ตัวสุดท้ายผมเป็น เอ็กซ์ เอ ยู แบบนี้นะครับ ถ้าผมเพิ่มนะครับ กดบวกเข้าไปปุ๊บ มาที่ค้นหาตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมเพิ่มอะไรดี A U D นะครับ ผมเพิ่มตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าผมเพิ่ม จี บี พี เอ ยู ดี แบบนี้ ผมก็กดบวกเข้าไปนะครับ มันก็จะหายไป แล้วก็เพิ่มตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผมกดบวกเข้าไป จึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วมากดที่ยกเลิกแบบนี้ นะครับ แล้วมากดที่ ย้อนกลับตรงนี้นะครับ ปึ้ง ถ้าท่านเลื่อนจอขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นะครับ โผล่ตรงนี้ ส่วนเครื่องหมาย เครื่องหมายดินสอตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดนะครับ มันก็จะสามารถนะครับ เลือกได้นะครับ เลือกแบบนี้ นะครับ สมมุติว่าเราจะเลือก ตัวนี้นะครับ เราสามารถลบได้นะครับ เราก็กด กดไปที่ ถังขยะตรงนี้ หรือจะเลื่อนขึ้นก็ได้ เราก็จิ้ม จิ้มแล้วก็ลากขึ้นไปเนาะ จิ้มแล้วก็ลากขึ้นไป เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดู จิ้มปุ๊บ ลากขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็เลื่อนวางตำแหน่งได้ นะครับ สมมติว่าไว้บนตรงนี้ ปุ๊บ ถ้ากดดินสอมา มันก็จะคืนนะครับ เดี๋ยวผมลบออกก่อนเนาะ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเราจิ้มแช่ตรง Product ตัวใดตัวหนึ่ง สมมติว่าเรามาจิ้มที่ทองคำตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดไปที่กราฟ มันก็จะพุ่งไปที่หน้ากราฟนะครับ ถ้าการซื้อขายมันก็สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้นะครับ หรือยกเลิก แล้วถ้าเรากดคำว่ารายละเอียดนะครับ มันก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆของสินค้าตัวนั้นขึ้นมานะครับ ดู swap ก็ดูตรงนี้นะครับ swap long swap short ผมได้อธิบายไปใน อี พี ก่อนๆแล้วนะครับ โอเค เราออกกดกากบาทเนาะ หน้าถัดไป ตรงที่หน้ากราฟตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับ สำหรับท่านไหนไม่เหมือนของผมไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะผมทำการ แต่งกราฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟก็ ท่านลองเอามือไปปัดย่อขยายดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ที่เป็น ของผม ดี หนึ่ง ตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บชึบตรงนี้มันก็จะมีให้เราเลือก time frame นะครับ ว่า หนึ่ง แท่งต่อเท่าไหร่ อย่างครับผมเปลี่ยน time frame เป็น เอส ซี อะไรแบบนี้นะครับ เอส หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี่ก็เป็นสเกลเวลาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นสเกลของราคานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น พิกัดเส้น เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ถ้าเราไปกด ตัวเดิมมันก็หายนะครับ ตัว F นี่ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆ ที่เราจะใส่ประเภท indicator volume อะไรเข้าไปได้นะครับ โอเค เรากดย้อนไป ท่านลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ตัวที่มันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมวงกลมแบบนี้ มันก็จะมี <coughs> มันก็จะมีเส้นให้เราให้เราให้เราทำการลากได้นะครับ เราสามารถใส่แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะหายก็เลื่อนไม่ได้เนาะ ถ้าสมมติว่าเรากดไปที่เส้นอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีคลุมนะครับ คลุมหัวท้ายสีดำแบบนี้นะครับ เราสามารถกดแช่นะครับ เพื่อปรับเพื่อปรับแต่งคุณสมบัติได้นะครับ ปรับแต่งคุณสมบัติต่างๆได้ ท่านลองไปเล่นดู เปลี่ยนสีอาจจะปรับขนาดหรือตั้งชื่ออะไรหรือ ผมจะลบนะครับ ผมก็กดแช่แล้วก็กดลบนะครับ ก็ลองก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ แล้วก็การซื้อขายก็กดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขาเรียกว่า เดี๋ยวผมจะเผลอเนาะ เดี๋ยวผมขอขอล็อกอินบัญชี demo ก่อนนะครับ การการการล็อกอินบัญชีใหม่ก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็มาที่ข้างบนตรงนี้นะครับ ปุ๊บ กดไปปุ๊บ แล้วก็มา <coughs> อันนี้เป็นบัญชีเก่าๆที่ผมได้ล็อกอินไว้ เราสามารถกดเลือกได้เลยเนาะ แล้วเราก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็เหมือนเดิม <coughs> ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆมานะครับ ลงชื่อเข้าใช้บัญชีที่มีอยู่ จิ้มเข้าไปนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์ที่ตัวเองได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็มาที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ แล้วก็จิ้มพิมพ์เข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมได้ลงทะเบียนของ Exness ไว้เป็นตัวอย่างเนาะ เราก็พิมพ์ไป X N E S S นะครับ Exness มันก็มีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็เลือกนะครับ ผมเลือกที่บัญชีทดลองนะครับ เพราะเพราะเวลาเราเปิดเขาก็จะแจ้งว่าเราอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับ ของผมอยู่ทดลองหนึ่งก็คือ trial หนึ่ง แบบนี้นะครับ ตรงตรงการลงชื่อเข้าใช้นี่ครับ ใส่ใส่บัญชีพอร์ตนะครับ ผมจำหมายเลขไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง หกสี่สี่เจ็ดสี่ห้าแปด โอเค เอาย่อยังไง ผมก็พิมพ์ไปนะครับ หกสี่สี่เจ็ดสี่ห้าแปด แบบนี้นะครับ ตรงรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสของเรา ถ้าใส่รหัสนักลงทุนเราจะส่งคำสั่งซื้อขายไม่ได้นะครับ สำหรับบางท่านงงเอารหัสนักลงทุนมาใส่ แต่ส่งคำสั่งซื้อขายไม่ได้ มันจะซื้อไม่ได้นะครับ เราต้องใช้รหัสปกตินะครับ รหัสปกติ ผมจำได้ว่าเป็น A B C หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้อยู่ดี หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง โอเค หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตรงบันทึกรหัสผ่านนี้ ถ้าเราอยากให้มันจำไม่ต้องพิมพ์ ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ แล้วก็ให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ โอเค มันก็จะขึ้น ขึ้นหน้าแบบนี้มาให้เรานะครับ เราก็สามารถเลือกปรับแต่งได้อย่าง อย่างที่ผมเคยแนะนำเนาะ โอเค หน้ากราฟนะครับ หน้ากราฟนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกว่าเป็นคู่เงินอะไรหรือผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็ time frame อะไรที่เรากำลังดูอยู่เนาะ การหน้าการซื้อขายนะครับ ก็คล้ายๆกับ Android นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน่วยสกุลเงินที่เราใช้ในบัญชีนี้เนาะ Balance นี่ก็คือเลข เลขจำนวนเงินในพอร์ตของเราณตอนนี้นะครับ Equity ก็คือเวลาเราเปิดออเดอร์ มันวิ่งไปแบบไหนถ้าเราปิดทั้งหมด ก็คือ Balance เราก็จะเปลี่ยนไปตาม Equity นะครับ ระดับหลักประกงหลักประกัน เดี๋ยวสำหรับมือใหม่ ผมค่อยไปแนะนำอีกทีนะครับ แล้วก็หน้าประวัติซื้อขาย เดี๋ยวผมจะแนะนำหน้าประวัติซื้อขายเลยก็ได้นะครับ หน้าประวัติซื้อขายมันก็จะมี มันก็จะมีข้างบนนะครับ เราสามารถดูเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือกำหนดเองได้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถลองไปเล่นดูนะครับ จิ้มกำหนดวันที่เองได้หรือย้อนหลังหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์สมมติว่าย้อนหลังหนึ่งสัปดาห์เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เรากดนะครับ ก็รอนะครับ ตรงนี้บังเนาะ แบบนี้ เดี๋ยวก่อนบัง แบบนี้อ่ะ อย่างคือย้อนหลังที่เราเคยเปิดนะครับ ที่เราเคย ถ้าใครได้ดู อี พี ก่อนๆ เราได้ทำการเปิดบัญชีทดลองไว้นะครับ โดยการเอาเงินใส่นะครับ ไปที่บัญชีทดลองเป็นบัญชีลมเนาะ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็ใส่อีกรอบเป็น เป็น ห้าร้อย นะครับ เป็น ห้าร้อย เนี่ยครับ ถ้าเราแตะ แตะดูมันก็จะกระจายรายละเอียดออกมานะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นการฝากเงินจริง มันจะเขียนว่า deposit หรือ D จาก เค ที บี หรืออะไรเนี่ย มันก็จะมี มีบอกนะครับ แต่ตรงเนี้ยมัน มันเป็นเงินลมนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ deposit ก็คือฝาก from เว็บไซต์อะไรแบบนี้นะครับ ก็รหัส ไอ ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือที่เราเทรดนะครับ ที่เราได้กำไรก็จะเป็นสีฟ้า ที่เราขาดทุนก็จะเป็นสีแดงเนาะ กำไรรวมนะครับ ในระยะเวลาของเราที่เราที่เราตั้งดูก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ เครดิตเราเราไม่ได้ไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็เงินฝากเราก็ใส่เข้าไป หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ การถอนไม่มีนะครับ เงินลมถอนไม่ได้นะครับ บัญชี demo แล้วก็ balance รวมก็คือเงินต้นที่เราใส่แล้วก็บวกกำไรเข้าไป นะครับ ถ้าเราแตะแตะลงมาซัวแตะสักตัวปุ๊บ แตะกี่ตัวก็ได้ครับ อ่าเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าเราซื้อที่ราคาเท่าไหร่ ปล่อยที่ราคาเท่าไหร่นะครับ วันที่แล้วก็เวลาของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอส แอล เราไม่ได้ตั้งมันก็จะ dash ไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปแนะนำอีกทีนะครับ เดี๋ยวคนใหม่เทรดไปก็จะเข้าใจนะครับ ก็บอกว่า swap ภาษีอะไร ไอ ดี อะไร อันนี้เราไม่ได้ตั้งนะครับ เราเราเทรดดิบๆนะครับ นี่การแนะนำสมมติว่าเรามาดูรายวันนะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ยมันก็จะหายไปเพราะว่าเราทำธุรกรรมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวหน้าการซื้อขายสมมตินะครับ เดี๋ยวเราลองกดเทรดดู อี ยู เนาะ สมมติว่า สมมติว่า time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะซื้อขายเรามากดที่การซื้อขายด้านบนนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ล็อกอิน password โดยใช้รหัสของนักลงทุนก็จะกดไม่ได้นะครับ หรือจะไม่มีนะครับ แล้วข้างบนนี้ก็คือเลือกนะครับ เลือกผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ แต่นี้เนี่ยเราตั้งไว้แล้วว่า อี ยู นะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับว่าซื้อถูกต้องไหมนะครับ Instant นี่คือสามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ทันทีเนาะ มันก็จะมีส่งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าได้นะครับ เดี๋ยวพวก buy limit sell limit buy stop sell stop พวกเนี้ย เดี๋ยวผมค่อยไปแนะนำอีกทีสำหรับมือใหม่เนาะ หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราตั้งเป็นปกตินี้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ โซนนี้ก็คือการกำหนด lot size นะครับ เราก็กำหนดไปครับ สมมุติว่าผมบวกไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกลบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ที่เราจะออกนะครับ สมมติว่าผมออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แบบนี้เนาะ stop loss ผมยังไม่ตั้งเนาะ ยังไม่สอน นี่คือ take profit นะครับ เราก็สามารถกด buy กด sell ได้เลย สมมุติว่าผม <coughs> จะ sell คู่นี้ ผมก็ออกคำสั่ง sell ไปนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะสั่งคำสั่ง sell มา เดี๋ยวผมเข้าไปที่ เอ็ม หนึ่ง ให้ดูนะครับ เมื่อเมื่อกี้ผมก็ลืมอธิบายของของ Android ไว้ด้วยนะครับ ตรงที่จุดเส้นประตรงนี้นะครับ จุดเส้นประตรงนี้ก็คือเส้นออเดอร์ที่เราที่เราออกนะครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าออเดอร์อะไร lot size ที่เท่าไหร่ นี่ก็คือ sell ศูนย์ เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเรากด sell ถ้ากราฟมันวิ่งวิ่งต่ำมากกว่าเส้นที่เราได้ sell ตรงนี้ไว้เราก็จะได้กำไรเนาะ ถ้า buy ก็ต้องขึ้นสูงกว่าเส้นนี้ อันนี้ก็คือเส้นนี้เป็นเกณฑ์ แล้วก็ สอง ตัวนี้เป็นราคาปัจจุบันที่มี bid ask อยู่นะครับ ผมก็เปลี่ยน time frame ไป เอช หนึ่ง เนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาดูสถานะการซื้อขายตรงบริเวณนี้นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ หน้าตาคล้ายๆกับ Android เลยใช่ไหมครับ มี Equity มันกำลังวิ่งเนาะ แล้วทีเนี้ยข้างบนเนี้ยมันก็จะบอกสถานะรวมของเราว่าเราของเราบวกหรือลบอยู่ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราเทรดผลิตภัณฑ์อะไร ออเดอร์อะไร แล้วก็ออกดอทที่เท่าไหร่ ราคาที่เท่าไหร่ และกำลังวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แล้วก็กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ เวลาเรากดรายละเอียดมา มันก็จะบอกว่าเราออกณเวลาไหนนะครับ สมมุติว่าเราจะปิด อ่าถ้าเราสไลด์ สไลด์แบบนี้นะครับ ไปด้านข้างนะครับ มันก็จะสามารถเข้าไปดูกราฟได้ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองเล่นก่อน ผมผมเล่นไม่มาก ถ้าเรากด กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเด้งไปที่หน้ากราฟเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวผมลองกดเครื่องหมายบวกนี้ก่อนนะครับ ผมเล่นไม่หมดเหมือนกัน อ๋อ <coughs> เราก็สามารถเพิ่มออเดอร์ได้นะครับ ส่วนมากผมผมเพิ่มเพิ่มตรงหน้านะครับ ถ้าเป็นดินสอตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จึ๊บ อ๋อ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ stop loss เอส แอล ได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำอีกทีเนาะ เดี๋ยวถ้าถ้ามือใหม่เข้าใจหลักการแล้วก็จะจะเข้าใจเองว่าหน้านี้เอาไปใช้ยังไงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเครื่องหมายถูกนี้ปุ๊บ อ๋อ เครื่องหมายถูกนี่ก็คือ <coughs> การดูรายละเอียดของออเดอร์นี้นะครับ เดี๋ยวดูที่ประวัติตรงนี้นะครับ ประวัติตรงนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้มันมีมันมีคำสั่งอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันมีธุรกรรมอยู่ เจ็ด ตัวที่เราได้ปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า <coughs> ถ้าผมจะปิดคำสั่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถซอยปิดได้เหมือนกันเหมือนคอมพิวเตอร์นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าเราจิ้มค้างไว้แบบนี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมอ๋อจิ้มค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าปิด สมมติว่าถ้าเราปิดตอนนี้เราก็ติดลบนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ close เราก็ติดลบ หรือเราสามารถปรับหลอดได้ ว่าเราจะปิดลงไปครึ่งหนึ่ง หรือปิด คือการแบ่งปิดนะครับ คือการแบ่งปิด สมมติว่าผมจะแบ่งปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้อะเดี๋ยวผมจะตั้งนะครับ เราก็ต้องมากดบวกลบนี้ให้เลขตรงกลางนี้เป็นตัวเลขที่เราต้องการเนาะ ตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ก็แล้วกันอ่ะสมมติว่าผมปิด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เราจะติดลบอยู่เท่านี้นะครับ เราก็กดเข้าไปปุ๊บ close ปึ้งนะครับ ออเดอร์ของเราจะไม่ปิดทั้งหมดนะครับ จากหลอต ศูนย์จุดสองหนึ่ง ก็จะเหลือที่มันวิ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ Equity เราก็จะเปลี่ยน ถ้าเรามาดูที่ประวัตินะครับของวันนี้เนาะ นะครับ อันนี้อันนี้เฉพาะของวันนี้นะครับกำไรที่เรามีก็เหลือ แปด เมื่อกี้เราปิดปุ๊บ ปิดไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เมื่อกี้ครับ เราติดลบไปที่ สามจุดศูนย์แปด เหรียญอะไรแบบนี้นะครับสมมติว่าเราดูนะครับ เรามาที่หน้าการซื้อขายเหมือนเดิม ถ้าเราจะปิดออเดอร์นี้ทิ้งนะครับ เราก็ จิ้มแช่ไว้ แล้วก็สั่งปิด ถ้าเราจะปิดทั้งหมดเราก็ไม่ต้องไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับ เราก็กด close ตรงนี้เลยนะครับ มันก็บอกว่า close with loss ก็คือถ้าเราปิด ตอนเนี้ยเราก็จะแพ้นะครับ เครื่องหมายติดลบนี้เท่าไหร่กี่เหรียญ มันก็จะติดตรงนี้ ส่วนเราเราจะปิดเลยนะครับ เรายอมแพ้ที่ สาม เหรียญแบบนี้ ถ้าเรากดปิดปึ้งแบบนี้นะครับกำไรเราก็จะลดลง equity balance เราก็จะเปลี่ยน พอเรามาดูประวัติปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะเพิ่มมา เราปิดเราปิดสินค้า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ปิดคู่เงินนี้ นะครับ ด้วยปิดของคำสั่ง sell ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต ณ วันที่นี้เวลานี้เนาะ ขาดทุนไป สาม เหรียญอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยครับประวัตินะครับ ก็ไม่ยาก เนาะ แล้วก็มันทั้งหมดนี้มันก็จะเป็นกำไรรวมของอันเนี้ยมันก็ไม่มีไม่ไม่มีการฝากถอนอะไรสำหรับวันนี้ ก็ประมาณนี้ นะครับ ผมลืมแนะนำอะไรไปอีก การส่งคำสั่งซื้อขาย อืม ผมขอดูหัวข้อก่อนนะครับ ขอดูหัวข้อก่อน ล็อกอินบัญชีเนาะทำให้ดูแล้วนะครับ การเพิ่มคู่เงิน ทำให้ดูแล้วเนาะ สำหรับอุปกรณ์นี้นะครับ Balance Equity ครับ แนะนำไปแล้วนะครับ <coughs> ประวัติการดูกำไรขาดทุนก็ ตรงนี้นะครับกำไรขาดทุน ตัวนี้เนาะ อืม อะไรอีก ดูสถานะซื้อขายของบัญชีก็คือ ก็คือตัวนี้นะครับ การซื้อขายของบัญชี ถ้าเรามีออเดอร์มันก็จะวิ่งตรงนี้นะครับ ตรงไหนอีก ดู spread บอกไปแล้วเนาะ การดู swap บอกไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปให้ดูอีกทีทวนนะครับ การดู spread มาที่ราคาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยครับ spread เนาะ swap ก็จิ้มไปอยากดู อยากดูสินค้าตัวไหนก็จิ้มแช่ไว้นะครับ แล้วก็เลือกที่รายละเอียดนะครับ ถ้าเป็น Android ก็เขียนว่าคุณสมบัติ แล้วก็ดูนะครับ swap ก็อยู่ตรงนี้นะครับ swap long swap short นะครับ การดู swap หัวข้อไหนอีก การปรับแต่งกราฟ การปรับแต่งกราฟ โอเค การปรับแต่งกราฟนะครับ มาที่การตั้งค่า ตอนนี้กราฟเราเป็นเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถมาที่การตั้งค่าตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาที่ กราฟตรงนี้นะครับ กราฟจิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ เราก็สามารถปรับได้จะให้มันเป็นเส้นเป็นอะไร มีวอลลุ่มไหม มีเส้น ราคาไหม มีตัวบอกเวลา มี เทรดเลเวลไหมนะครับ หรือแม้แต่เราจะมาแต่งสีตรงนี้ แล้วก็จิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ เราก็สามารถปรับแต่งสีแท่งเทียนอะไรต่างๆได้ ท่านลองไปเล่นดูเอาเอง เนาะ หรือจะเลือก จะเลือกเป็นแบบ ชุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวท่านปรับเองท่านก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเองนะครับ นี่ผมไม่ขอไม่ขอปรับนะครับ ผมมาแนะนำให้ดู นะครับ แล้วก็ อะไรอีกเนี่ย อันนี้ ไม่จำเป็นเนาะ การเปิดกราฟหลายจอ การเปิดกราฟหลายจอถ้าเป็นบน iPhone จะทำไม่ได้ ถ้าเป็น iPad จะทำได้เนาะ สำหรับอุปกรณ์ iOS นะครับ การเปลี่ยน time frame การเปลี่ยน time frame ก็ ตรงด้านบนนี้นะครับ เปลี่ยน time frame อันนี้ เอช หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเป็น ดี หนึ่ง ผมก็แตะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ดี หนึ่ง แบบนี้ เปลี่ยนเป็น ดี หนึ่ง แบบนี้ ได้นะครับ หนึ่งแท่งก็เท่ากับ ดี หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> มีอะไรอีก ที่ผมลืม จะครึ่งชั่วโมงแล้ว การส่งออเดอร์และการสั่งซื้อขาย โอเค อันนี้ผมผมแนะนำไปละเนาะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร เดี๋ยวผมล็อกอินบัญชีเดิมผมคืนก่อนนะครับ <coughs> โอเค อ่า โอเค ไม่น่าจะมีอะไรละสำหรับ part การเรียนรู้การใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ บางส่วนนะครับ ของ iOS ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเนาะ อี พี หน้าจะเริ่มจะเริ่มจริงจังละ ใกล้ใกล้จะได้เทรดแล้วครับ มือใหม่เนาะ จะต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าที่ผมพูดไปคำศัพท์พวกนั้นอ่ะ มันคืออะไร มันใช้ยังไง คำนวณแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ถ้าจบ อี พี ที่ห้า ผมอาจจะแบ่งเป็น part ๆเป็นหัวข้อไป มีมีอีกไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะจะเทรดได้ละนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ากลับ กลับมาพบกับนะครับ คำศัพท์พื้นฐานขั้นต้นที่จำเป็นที่ต้องศึกษาเนาะอย่างเช่นพวก pip point อะไรต่างๆนะครับ spread คืออะไรอะไรยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการคำนวณ แบบ เอาไปใช้เอาไปใช้เลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ สำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมที่ไม่ได้เข้ามาถามคำถามผมแล้วผมตอบโดยตรงนะครับ เพราะผมผมเห็นจำนวนละก็ก็มีผู้ผู้ติดตามท่านอื่นเข้ามารับชมด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม นะครับ ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ที่ห้านะครับ สวัสดีครับ